ปอกทุเรียนกันครับ อุ้ยออกใกล้ๆมีดครับ นี่ นางเอกออกใกล้ๆสิครับ อ้าวครับ นี่ กำลังแก่พอดีเลยชิมหางกัน อร่อย นี่นะครับเพื่อนๆ เห็นไหม นี่นะครับ แล้วก็แหวกเลยครับ เสร็จแล้วก็ นี่ครับ สวยๆเลยจ้า กำลังงอมได้ที่เห็นไหมฮะ ไม่ต้องแต่งภายในเลย อันนี้ <laughs> ตัดเนื้อเข้าไปเยอะเหมือนกันนะฮะ ครับโอ้โห อ๋อ ที่เว้าเนี่ยครับ <laughs> มันเว้านะ มันเลยผ่ายากนะครับ โอ้ ขนาดนี้ครับ นี่นะครับ นี่ <coughs> ท้ายสุดและสุดท้ายครับ พูนี้ นี่ครับเพื่อนๆ เจอเนื้อแล้ว เจอเนื้อนี้ก็จัดการครับ หนึ่ง สอง แป๊บ นี่ครับ ยังเว้า ยังเว้าอยู่นะเพื่อน เห็นไหมเนี่ย ยังเว้าอยู่ ไม่เป็นไรครับ
วันนี้เรียนวิชาอะไรกันบ้างนะ ภาษาไทย คณิตศาสตร์
นี่ครับ เว้าก็ไม่เป็นไรครับ สวยๆ เลยจ้า นี่ครับ นานๆ ได้ผ่าทีครับ ได้แผลบ้างอะไรบ้างก็ความหนามคมของทุเรียนเนาะเพื่อนๆ กินทุเรียนกันครับ
พรุ่งนี้พละเหรอ
อร่อย <laughs> ทุเรียนชุมพรครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย